และในการลงไม้ลงมือเนี่ยนะคะ บางครั้ง อาจจะอารมณ์อย่างรุนแรง เอื้อมไปหยิบท่อนไม้ เอื้อมไปหยิบมีด เอื้อมไปหยิบอุปกรณ์อะไรก็ตามที่คว้าได้ แล้วทำท่าจะตีสามีนะคะ นิกกี้ขอขอนะคะ นิกกี้ขอความ ขอความกรุณานะคะ อย่าทำอย่างนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ นิกกี้นะคะ นิกกี้นักจิตวิทยา นักจิตบำบัด นิกกี้ทำงานอยู่ในยุโรปนะคะ วันนี้นิกกี้มีเรื่องอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทางบ้านนะคะ เมื่อสักครู่ค่ะ นิกกี้เพิ่งได้คุยกับเพื่อนของเราคนหนึ่งมานะคะ เพื่อนของเราคนนี้เป็นคนไทย ผู้หญิงไทยนะคะ เธออยู่ที่นี่ได้นานพอสมควรแล้วค่ะ ท่านผู้ชมคะ เธอมีปัญหาค่ะ เธอรู้สึกน้อยใจสามีเหลือเกิน เธอรู้สึกน้อยใจในชีวิตของเธอนะคะ คุยอะไรกับสามีเธอก็คุยไม่รู้เรื่อง และท่านผู้ชมทราบไหมคะ เธอขู่ทำร้ายตัวเอง ด้วยการกินยา ฆ่าตัวตายนะคะ แต่เธอไม่ได้กินจริงๆนะคะ แต่ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าเพียงแค่การกระทำแบบนี้ที่ขู่พยายามทำร้ายตัวเองนะคะ สามีก็เป็นห่วงค่ะ โทรศัพท์ไปบอก ตำรวจ โทรศัพท์ ไปเรียกรถพยาบาลมานะคะ กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต แต่เมื่อกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ท่านผู้ชมมาทราบไหมคะว่ามีผลกระทบไปถึง ชีวิตของเด็กๆ ลูกของพวกเขาที่อยู่ในบ้าน กรมคุ้มครองเด็กจะต้องเข้ามาวุ่นวายกันไปหมดนะคะ เพราะว่าคุณแม่กำลังพยายามทำร้ายตัวเอง แต่คุณแม่คนนี้ล่ะค่ะ ก็มาบอกกับนิกกี้ว่าไม่ได้ทำจริงๆหรอกนะ เพียงแค่ขู่ไป นิกกี้อยากจะบอกนะคะว่าอยู่เมืองไทยเราอาจจะทำได้ แต่นิกกี้ขอร้องนะคะ อยู่ต่างประเทศมันไม่เหมือนกันเลยค่ะ อย่าทำอย่างนั้นนะคะ การที่เราเพียงแค่ขู่เอ่ยปากออกไป ว่าเราจะทำร้ายตัวเราอย่างนั้นอย่างนี้กินยาหรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าเรานำมาทำที่ต่างประเทศแล้วนะคะ รัฐบาลเขาจะต้องเข้ามาดูแลทันที มันจะกระเทือนนะคะ ไปถึงครอบครัวทั้งครอบครัว แล้วที่สำคัญค่ะ จะกระเทือนไปถึงจิตใจของลูกๆที่เรารักนะคะ และมีอีกในกรณีหนึ่งค่ะ คนไทยหลายๆคนนะคะ ที่มาอยู่ในต่างประเทศ เราไม่สามารถที่จะระบายอารมณ์ของเราได้ เวลาที่เรามีอารมณ์โกรธ พูดอะไรไปใครก็ฟังเราไม่รู้เรื่อง จนบางครั้งเราทะเลาะกับสามีนะคะ ทะเลาะกันมาก จนแม้กระทั่งอยากจะลงไม้ลงมือนะคะ และในการลงไม้ลงมือเนี่ยนะคะ บางครั้ง อาจจะอารมณ์อย่างรุนแรง เอื้อมไปหยิบท่อนไม้ เอื้อมไปหยิบมีด เอื้อมไปหยิบอุปกรณ์อะไรก็ตามที่คว้าได้ แล้วทำท่าจะตีสามีนะคะ นิกกี้ขอขอนะคะ นิกกี้ขอความ ขอความกรุณานะคะ อย่าทำอย่างนั้นนะคะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะ เพียงแค่เราคว้าอะไรก็ได้แล้วเอื้อมมือจะตีสามีหรือตีใครสักคนหนึ่ง เขาสามารถโทรศัพท์ไปบอกตำรวจ แจ้งความ แล้วเราจะมีคดีความค่ะท่านผู้ชม แล้วเราอาจจะถูกจับเข้าไปขังในคุกหรืออะไรก็ตามนะคะ เวลาที่ตำรวจมาจับพวกเราคนไทย ภาษาเราก็พูดไม่ได้ แก้ตัวเราก็พูดไม่ออก สามีหรือใครก็ตามเขาพูดภาษาท้องถิ่นนะคะ ตำรวจก็ต้องฟังบุคคลเหล่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนิกกี้ขอนะคะ รวบรวมสติ รวบรวมกำลังนะคะ โกรธมากๆจะปิดแล้วอย่างนี้นะคะ ขอให้ออกมาเดินค่ะ นิกกี้เรียกเทคนิคนี้ว่า time out การขอเวลานอก ออกมาเดิน ละทุกอย่างไปนะคะ พาตัวเองไปอยู่ในห้องนอนนะคะ จะไปนั่งร้องไห้ในห้องนอน จะไปตะโกนอยู่ในห้องนอนคนเดียวก็ได้ ให้อารมณ์เย็น แล้วค่อยออกมาพูด หรือใช้ช่วงเวลาขอเวลานอกนะคะ ออกไปเดินในสวน ออกไปเดินในป่าสักพักใจเย็นๆ แล้วค่อยมาดีลกันใหม่ ในเรื่องของการทะเลาะวิวาท นิกกี้ขอนะคะ เราจะไม่ขู่ทำร้ายใคร และเราจะไม่ทำท่าว่าเราจะตีใครนะคะ และเราจะไม่ขู่ทำร้ายตัวเราเองนะคะ ถ้าหากว่าผู้หญิงไทยหรือผู้ชายไทยที่อยู่ในต่างประเทศทำสิ่งเหล่านี้ ทุกท่านคะ ทางการจะเข้ามายุ่ง ตำรวจจะเข้ามายุ่ง แล้วเราซึ่งพูดภาษาไม่แข็งแรงในต่างประเทศ เราจะอยู่ในสภาวะและในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายกับตัวเราเองและครอบครัวและโดยเฉพาะลูกๆของเรา แล้วเราจะพาตัวเราเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่เราจะแก้ไขปัญหาได้ยากมากนะคะ นิกกี้ขอนะคะ ดูแลจิตใจตัวเองด้วยนะคะ เยียวยาความโกรธของเรา โดยการใช้เวลาขอเวลานอก time out ออกไปเดินค่ะ หรือออกไปอยู่ในห้องนอนนั่งร้องไห้ใจเย็นสักพักแล้วค่อยมาคุยกันนะคะ หรือจะหาเพื่อนที่ไว้ปรับทุกข์ก็ได้นะคะ นิกกี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้นิกกี้ขอร้องนะคะ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความรอบคอบ อย่าลืมมีความสุขทุกๆวันในชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ